สวัสดีครับ พวกเราจากบริษัท PowerBangkok จะมาแนะนำการติดตั้ง Busduct ของแบรนด์ Furutech กันครับ ขั้นตอนแรกให้เราวางท่อน feeder ให้ตรงกันบน support ที่เราได้เตรียมไว้ครับ จากนั้นเช็คความถูกต้องของแต่ละลายรวมถึงลำดับการต่อของท่อน feeder ด้วยครับ ขั้นตอนนี้ให้เราทำจากด้านล่างก่อนนะครับ ให้นำฝาครอบมาปิด แล้วใช้ประแจเบอร์ 13 ไขน็อตทั้ง 4 ตัวให้แน่นพอประมาณครับ ตัวฝาจะเป็นตัวกำหนดระยะห่างระหว่าง feeder ให้เราโดยอัตโนมัติครับผม ขั้นตอนที่ 2 นะครับ ให้เราเช็คความครบถ้วนของอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นตัวสกรู แหวนรอง แผ่นฉนวน ต้องครบตามจำนวนก่อนติดตั้งครับ ระยะด้านบนของจอยนะครับ จะเท่ากับ 120 มิลลิเมตรเสมอ แล้วเราจะใช้ด้านนี้ในการวางด้านบนทับรอยต่อครับ น็อตและฉนวนจะต้องเรียงชิดและเป็นแนวเดียวกัน ขณะที่วางให้ตำแหน่งอลูมิเนียมเพจค่อมด้านนอกของแท่ง housing ตามภาพได้เลยครับ จากนั้นนะครับให้เรานำค้อนยางทุบทุกส่วนพร้อมๆกันจนสุดครับ ขั้นตอนนี้เราจะเห็นได้ว่า housing จะไปอยู่ตรง stopper บนอลูมิเนียมเพจได้พอดีครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับให้เราใช้ประแจเบอร์ 19 ไขจอยบีบรอยต่อให้แน่นพอประมาณ เมื่อไขจนถึงค่า torque ตามมาตรฐานน็อตด้านนอกจะหลุดออกมาโดยอัตโนมัติ แต่ต้องระวังการไขน็อตครั้งแรกนะครับ ไม่ต้องไขจนสุดครับ จากนั้นปิดฝาใช้ประแจเบอร์ 13 ไขน็อตทั้ง 4 ด้านเหมือนกับด้านล่างได้เลยครับคำแนะนำนะครับ ให้เราทำแบบนี้กับทุกๆจอยแล้วค่อยมาไขให้แน่นทีหลังครับ ให้ busduct ทั้งรูทขึ้นเป็นรูปร่างโดยสมบูรณ์ก่อนครับ แล้วเราจึงไขแน่นพร้อมๆกันสำหรับวันนี้ทางบริษัท PowerBangkok ขอบคุณมากครับ